สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ของค่ายสยามอินเตอร์คอมิก มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับ แต่ก็คือเหมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่นะครับ เพราะว่ามันเคยทำเป็นหนังสือการ์ตูนออกมาแล้วนะครับ โดยค่าย Pirate นะครับ ก่อนที่จะมีลิขสิทธิ์ตัวนี้ นั่นก็คือเรื่องที่มีชื่อว่า To Love Ru นะฮะ แต่งโดยเคนทาโร่ ยาบุกินะครับ แล้วก็ story โดยซากิ ฮาเซมิ เรื่อง To Love Ru เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครย้อนกลับไปเมื่ออดีตสักหลายปีก่อนนะครับ เขาเคยทำเป็นการ์ตูนก่อนจะมีลิขสิทธิ์จริงๆของค่ายสยามอินเตอร์เนี่ย กับค่าย วี ไอ Comic นะครับ แล้วก็หนังสือการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ คนแต่งเนี่ย เราจะรู้จักกันดีนะครับ กับคนที่เขียนเรื่อง Black Cat นะฮะ ถ้า Black Cat เนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนแนว แอคชั่นบนแฟนตาซีนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเคยฉายอยู่ในการ์ตูนนะครับ แล้วก็เคยพิมพ์ลงนิตยสารซีคิด อาจารย์คนนี้ก็จะดังจากเรื่องนั้นมากๆ แล้วก็จะมีตัวละครบางตัวที่อาจารย์แกเนี่ยนำมาเล่าใหม่ในชื่อใหม่ในผลงานใหม่นะครับ อย่างยูมิจังนะครับ ซึ่งเคยไปทำเป็นตัวการ์ตูนตัวละครหนึ่งในเรื่อง Black Cat มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่ายสยามที่เขานำเข้ามานะครับ ถ้าเห็นหน้าปกเนี่ยจะเขียนว่าสยามอินเตอร์คอมิกโอนะฮะ โอ วงเล็บโอเนี่ยคุณก็ควรจะพอเข้าใจและคาดเดาได้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีเป็น service บวกแน่นอนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะว่าหวามสำหรับใครที่ไม่อยากให้ลูกหลานไปอ่านอะไรทำนองนี้นะครับ ก็แนะนำกันไว้นะครับ ด้านหน้ามันก็จะมีเหมือนกับบอกเอาไว้แล้วเนาะ ส่วนด้านหลังมันก็จะเขียนว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ เอาละเรามาเล่าเรื่องนี้กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ To Love Ru เนี่ย ชื่อภาษาไทยคือวุ่นรักยัยต่างดาวนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของกทาชายนายหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่ายูกิริโตะ เป็นมนุษย์โลกธรรมดานะครับ ที่อยู่ในวัยเรียนอยู่ เขาเนี่ยก็แอบชื่นชมชื่นชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเด็กเรียบร้อยเรียนดีนะครับ แล้วก็หน้าตาสะสวยที่ชื่อว่าไซเรนจิฮารุนะจังนะครับ เขาเนี่ยก็แบบแอบชอบมาเนิ่นนานแล้วครับ อาจ จะหาโอกาสสารภาพรัก ก็พยายามจะไปแอบดูเหมือน stalker นะฮะ พยายามหาจังหวะบอกทุกครั้งไปนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีจังหวะใดๆบอกสักทีนะฮะ ในระหว่างนั้นที่เขากำลังกลัดกลุ้มนะครับ เขาก็อาบน้ำอยู่ที่บ้านนะครับ หลังจากที่แบบไปเฝ้ามองเธอมาแล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปพูดคุยอะไรเท่าไหร่นะครับ เขาก็กำลังนึกอยู่ว่าจะทำยังไงดีให้มีความกล้าไปสารภาพรักกับไซเรนจิฮารุนะนะครับ แต่แล้วนะครับ ระหว่างที่อาบน้ำอยู่นะครับ ก็มีเสียงดังบุ้ง เขาก็คิดว่าอ่างระเบิดขึ้นมานะครับ แต่ปรากฏว่า กลับกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ขึ้นมาบนอ่างน้ำนะครับ อล่างชางเลยนะครับ คือเขาก็ตกใจมากๆนะครับ ว่ามีผู้หญิงมาอยู่ในอ่างน้ำได้ยังไงนะครับ เขาก็เลยแนะนำตัวว่าฉันเนี่ยชื่อลาล่า หมายถึงตัวผู้หญิงนะครับ แนะนำตัวว่าชื่อลาล่าเดวิลลุกนะครับ ฉันเนี่ยเป็นคนที่มาจากต่างดาว ลาล่านะครับ จึงแนะนำว่านะครับ เขาเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวที่เดินทางมายังโลก แล้วก็ถูกตามไล่ล่าอยู่นะครับ สิ่งที่เธอพกติดตัวมาด้วยก็คือวาร์ปคุงที่สามารถทำให้ไม่สามารถกำหนดจุดหมายได้นะครับ ทำให้วาร์ปสิ่งมีชีวิตเนี่ยไปในระยะสั้นนะครับ สิ่งประดิษฐ์ของเธอก็เลยวาร์ปมายังที่บ้านของพระเอกนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับข้ารับใช้ที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของเธอนะครับ อ่า เขาเรียกว่าเปเกะจังนะฮะ เปเกะจังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์รับใช้ที่สามารถแปลเปลี่ยนสภาพเป็นชุดเป็นอะไรได้นะครับ ตามเทคโนโลยีของต่างดาว ซึ่งนางเอกพอใช้เปเกะจังนะ ก็จะ transform เปลี่ยนเป็นชุดที่เธอใส่อยู่นะครับ แต่แล้วก็มีคนมาตามล่าตัวเธอนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงถูกตามล่า แต่ด้วยความที่มี skill พระเอกของเรานะครับ ริโตะก็เลยเข้าไปขวางไว้ เพื่อพาหนีนะครับ จนในที่สุดเนี่ย เธอก็เลยมารู้ที่หลังนะครับว่าไม่ใช่เธอนะฮะ ริโตะเนี่ยแหละ ก็มารู้ที่หลังว่าตัวเธอก็คือลาล่าเนี่ย ได้หนีออกจากบ้านมา แล้วก็มีคนเนี่ยถูกสั่งให้มาตามตัวเธอกลับไปนะครับ ก็เกิดการต่อสู้นู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อแย่งชิงลาล่านะครับ พระเอกก็ช่วยเอาไว้นะครับ บังเอิญไซเรนจิเนี่ยฮารุนะเนี่ยเดินมาพอดีนะฮะในตอนเช้าหลังจากเกิดเหตุการณ์ พระเอกก็รวบรวมความกล้าสุดแรงเกิดนะครับ แล้วก็เข้าไปสารภาพไซเรนจิฮารุนะว่าตั้งแต่ที่ได้เห็นเธอทีแรกก็ชอบเลยนะครับ ดังนั้นช่วยคบกับฉันหน่อย ปรากฏว่าคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ไซเรนจิฮารุนะนะฮะ แต่เป็นลาล่าเดวิลลุกนะครับ แล้วเธอก็บอกว่าทางนั้นก็คิดเหมือนกันเหรอเนี่ย พอดีเลยเรามาแต่งงานกันเถอะนะครับ ก็กลายเป็นว่าไซเรนจิเนี่ยมาเห็นฉากสารภาพรักกับลาล่าเดวิลุกเข้าอย่างจังนะครับ พระเอกก็เลยรู้สึกใจแป้วไปเลยนะฮะ เพราะว่าสารภาพรักผิดคนนะครับ แล้วก็ไซเรนจิฮารุนะดันมาเห็นอีกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลาล่าเดวิลุกเนี่ยก็ได้มาพบกับริโตะที่โรงเรียน จนในที่สุดนะครับ เธอก็ได้เรียนที่โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายปั่นป่วนต่างๆในห้องเรียนนะครับ ก็จะมีท่าล้มทับกันเนี่ยตลอดทั้งเรื่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนแบบ rom-com นะครับ ก็คือพระเอกคนเดียวผู้หญิงหลายๆคนนะฮะ แล้วก็ต้องมาเลือกคนสุดท้ายว่าใครจะเป็นนางเอกที่แท้จริงอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีคนทั้งคนอวยเซเรนจิฮารุนะนะครับ หรือว่าอวยทั้งลาล่าเดวิลลุก ก็ลองไปรับชมนะครับ ลองไปอ่านกันได้ อยากจะบอกว่าของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกเล่มนี้มันแพงขึ้นก็จริงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ว่ามันดีกว่าค่าย วี ไอ ตรงที่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ใครเป็นสายหมี สายลุง สายอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สมใจอยากนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ไม่มีนะครับ ม่านหมอกศีลธรรมไม่มีถูกตัดทิ้งไปนะฮะ ก็คุ้มกับราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ สำหรับการตัดเซ็นเซอร์ไปน่าจะบวกราคานั้นแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยอ่าน วี ไอ เนี่ยมันจะเซ็นเซอร์ยับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งการ์ตูนที่ค่อนข้างสนุกสนานตลกนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าภาพวาดผู้หญิงของเขาเนี่ยสวยงามโคตรๆนะครับ วาดภาพได้สวยมากๆสำหรับผู้หญิงนะครับ อวดสวดทรงองค์เอวอะไรเงี้ยดีเยี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจแนว love comedy นะครับ มี service เยอะๆ ก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะครับ To Love Ru นะครับ ค่ายสยามอินเตอร์คอมิก วัยรักยัยต่างดาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ